เอา แม่นยังบันอยู่คือนางขูรูอยู่บันนี้
เออ
โอ้ย
โบกมืออีกอะ
บ้านได้หยอดเหรียญแหมคือจีเฝ้าเหรียญแท้บ้านได้หยอดเหรียญอยู่
เอ้ยเหมือนตุ๊กตาจริง
ฮะ บ้านได้หยอดเหรียญอยู่คือนางให้กูบูอยู่บันนี้ วันนี้โตเกียวหน่อใครเนี่ย เอา หยอดเหรียญอยู่ก่อนนะหยอดเหรียญก่อนนะ อ่ะตบมือช่วยสิเร็วท่านี้เร็ว
ไอ้ตบมือ
ท่านี้เร็ว
ที่ฟอดเนี่ยละเพื่อนที่ฟอด
เย
เอาฟอน
้
เนี่ยละมือ
เอาฟอน ตะติ่งหน่อยตะติ่งหน่อยหมอลำมาแล้วลูกหมอลำมาแล้ว หมอลำมาแล้วลูกหมอลำฟอนเบิ่มือข่อยกับเมื่อยฟอนได้พอมันจะมาเลย เห็นหน้าข่อยยังเด็กก็มีแต่ไข่ฟอน เห็นหน้าตอนไหนก็มีแต่ให้ฟอนเมื่อยแล้วเมื่อยแขนแล้ว อืมอ้าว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 
ตุ่มมันลิงที่ยิงอันนั้นตุ้ม
ใช่ก็ ก็ที่เขาหยอดเหรียญนะแหม่
ต้องหยอดเหรียญนะ
กระบอกเราหยอดเหรียญ
ยิงตุ้มตุ้มกิ้ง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 
หยอดเหรียญ
เนี่ย
อืม
นิดหน่อยวะเนี่ย
บ้านนี้ไม่คานบ้านนี้นั่งแล้วก็เดินเลยเกาะไปเลย
ไม่สวย
ไปสวย หืม
อืม มีอะไรจะโม้ไหมลูก มีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม
เอื่อยกันนอนรับนี้จาก เอื่อยกันนอนรับนี้จาก ผมก็เลยได้มากับพ่อจองคนเนี่ย พี่ก็เลยไม่ได้มาเนี่ย ไม่ได้อยู่พ่อแต่ว่าอยู่ในอยู่ในคลิปอยู่ในอะไรมันเห็นตลอดไง
อืม
กระลุ่นยุ่นยังไงวะว่าไห้เพราะว่าเห็นอยู่ในคลิปอยู่ว่าเป็นพ่อนะเห็นเปิดโทรทัศน์อืม
เจอหน้าได้ยินจำเสียงจำเสียง
อ้าว เอาแพมเพิร์สเต็มเหรอเนี่ยฮะแพมเพิร์สเต็มเหรอเนี่ยฮะบ่อยมาบ้านหลังนี้ด่วนพี่น้องเพิ่นก็เลยเหลียวเบิ่งตู้เบิ่งไฟเบิ่งหยังเป็น เป็นบ่ลึง
มันแปลกตาบอก
เป็นเปียกตาเหรอบ้านตั้มไม่เหมือนบ้านอย่างนี้เหรออืม
เฮ้ย
โอ้ยขาทำไมยาวจังเนี่ยมีหอดเกือบเนี่ยโอ้ย
เปิดอ่ะ
เป็นคนเหรอตัวนี้ มันเป็นคนเหรอตัวนี้ โอ้ยคนบักไงเหรอตัวนี้ เนี่ยขาไงไงเหรอนี่นี่นี่ ท้องไงไงไงเหรอนี่ เป็นคนคักแล้วอ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เป็นคนแล้ว แต่เท่านี้เนี่ยจะจ่อยอย่างเดีบ่ได้อ้วนบ่ได้มี เนื้อมีหนังบันนี่เด้
นี่แต่ก็ คลอดมาก็ตัว
นี่น้อยเองเด้
น้อยๆหนึ่งเนาะ เอาเริ่มสีหายแล้วเถ่าตาแดงแล้ว
ถอดแว่นละถอดแว่นละ
เอาเตะถอดไว้แล้วบ่
ที่ใส่แว่น
แต่น้อยคือบ่ย้าน
ไม่เก่งนะมันน่ะนางก็คือ เก่งไม่ยอมลงความไม่
เก่งไม่ยอม
ยอมปล่อย
ยอมลง
เพราะว่า เพราะว่านาง
ยอมปล่อยนั่งหลุด
เพราะว่านางเห็นพ่อใหญ่ใหม่ เห็นพ่อใหญ่ใหม่ เห็นลุงใหม่ เห็นลุงใหม่ เห็นลุงใหม่
อืม อืม
อยาก
ความได้ไปลูกความเป็นไปนี่
บัวบานบัวความเจ้าคน
บ่ความเลยบ่
บัวความบัวข้ามเบิ้งนี่สิบัวข้าม
อืม
ในตาจ้างก็ไม่คาน อ้าว
หยิบลูกเดินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
พูดเดินอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องให้หนุนหมอนเลย ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม
อ้าวโชว์เลย เออ เออ
เย้
เอ
เก
อเอาขึ้น่นั่งกินกันแบบนี้อ้าว
ง
เอาตบมือเลยหนึ่งสองสามตบมือ
ตบมือ นางเทียงทีรี
อืม
หืม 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 มันเป็นกับพ่อ
เอฟซี มาดูหน้าคนนั่งหน่อยแล้ว เอฟ ซี หน่อยเร็วนี่ เอฟ ซี มาดูหน้าคนนั่งหน่อยแล้วนี่เร็วนี่ ผุน เอฟ ซี ผุนนะผุนนะ จอบเบิ้งแต่ผู้เดียวผุนนะ อ้วน
เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาบ่ลูก
ย่างไปแล้วก็เลี้ยวเบิ้งมาในตา
ไม่ต้องมากลัว
อืม ย่างไปแล้วก็เลี้ยวเบิ้ง
เออ
นั่นไปแล้วไปแล้ว
มันอยากไปอีกแล้ว
อยากไป บ้านนี้เขาเดินเลยครับบ้านนี้เขาไม่คานครับอ่ะฟอนแล้วครับหมอลำจงมาพร้อมตีตะตีตองหน่อยตีตะตีตองหน่อยเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางนางเด้ออ่ะฟอนแล้วเร็วฟอนบานหน่อยครับผมฟอนยังไงเหมือนออกกล้องหน่อยอยู่กับป้าฟอนยังไง
จ้า เนี่ยนะอ่ะมือมาละมือมาละ
เอามือออกมาเออฟอนมาดิฟอนยังไงฟอนยังไงฟอนยังไง หมอลำฟอนยังไงหมอลำนะ หมอลำทำมือยังไง
มันบ่มีเพลงบ่ลูก
บ่มีเพลง
<laughs> มันบ่มีเพลงบ่
ขันบ่มีเพลงกับตบมือแต่ละห้องใส่เพลงดนตรีดนตรีแต่ละห้อง
เฮ้ย หายใจหน่อยใจใหญ่ใจเนาะเปิ้นหน่อยเอ้ยคนหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สิโงยบ่เอา
มวย มวยแบบเบาๆมวยแบบเบาๆ
ปล่อยดูปล่อยดู พ่อปล่อยผมพ่อปล่อยผม อุ้ยนางเทียงอยู่เด้ถ้ามีคนจับน่ะ
นั่ง นั่งอยู่แล้วฟ้อนพร้อม
หน่อยทิ้งหน่อยหน่อยทิ้งหน่อยหน่อยทิ้งหน่อย
อืม
เอ
ของแท้ลูกมาลำของแท้
อ เก่งเก่งครับเก่งมากเออเก่ง
เก่งมาก
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชว์ก่อนสวัสดีครับยกมือขึ้น
อาโยกสวัสดีครับ อ่าเก่งเก่งอ่าสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะอ่ะครับผมอ่ะครับผม
ครับผม งามผู้ดีย่อยแล้ว
ครับผม
เออ เก่งมากเก่งมาก
สยบ
หน่อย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 ชิงหน่อยหน่อยชิงหน่อย <laughs> กำลังจับขี้อยู่
ไม่เห็นหรอกหลบอยู่โอกี่บางนิดอยู่
คืนนี้คืนนี้นอนกับคุณพ่อ
นุ้ย
อย่าให้คิดฮอดป้าเด้อ ผู้ใดให้คิดฮอดป้าบอกป้ามารับเด้อ เอา
แปลกตาเนาะ
แปลกที่แปลกตาเพราะอยู่นั่นเป็นอีก feel ยังไง
ดู ดูดูไฟ
อยู่นี่สว่างสวัยสว่างสวัย
ดูไฟตื่นเต้นเลย
อืม
ฮาวปะนี่
อืม
นั่นเหรอ
อืม
คิดถึงไอ้เฮงสมัยเด็กน้อยเลย
อืม
อ่ะตบมือเปะเปะตบมือทำยังไงเนาะตบมือนี่เนาะ เกือบเจ้านี่ถอดบ่ ถอดอยู่บ่
ตัวแบบมวนเนี่ยเพิ่นยิ้มเนี่ยเพิ่นมวนน่ะ
แตะ มึงแตะเก่งมากเก่ง เก่งอ่ะเกียวเกียวเก่งมากเลย
เอาตบกลับไป
อย่างว่าเพิ่นเก่งเพิ่นก็สิตบมือ เก่ง
ไปนะ ขี่มังยองตัวนี้
อืม
ฮะขี่มังยองอยู่บ่นี่ ขี่มังยองอยู่บ่นี่น้อยๆนี่ คิ้วกับขาวเกิดบ้านเกิดเมืองเขาเจ้า
ขาวอีหลี
เห็นมันเส้นเลือด
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวบ่ขาวเด้อ
ก็สิค้ำจักหน่อยเดียว
ใหญ่มากตอนเด็กน้อยผู้ใดขาวๆใหญ่มากบ่ขาว
ไอ้เฮงเนี่ย
เอา
แหล่บ่
ไอ้เฮงอะเนี่ย
เฮงก็เฮงก็ยังผ่องอยู่เด้ล่ะ
ตอนเด็กขาวไหม
ก็ขาวขาวอย่างนี้แหละ เฮงไงขาวนะ
หลอดไฟอะไรเนี่ย หลอดไฟอะไรเนี่ย